Animal Speak
สวัสดี
สวัสดี
ดีครับ
ครับ
ครับกลับมาพบกับรายการ Animal Speak อีกครั้งนะครับ
อ่าตอนนี้ครับเราอยู่กันที่ Home Zoo ครับน้องเมฆอ่าแล้วก็นี่ครับพี่กิตพี่กิตเป็นเจ้าของ
ฮะ
Home Zoo ครับแล้วนี่น้องเมฆครับพี่กิต
ครับสวัสดีครับอืมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่กิตอ่าน้องเมฆรู้จัก Home Zoo ไหม
ไม่รู้จักครับ
เนี่ยรายการ Animal Speak เนี่ยเคยมา Home Zoo แล้วรอบหนึ่งเมื่อสามปีที่แล้ววันนี้คุณหมอก็อยากพาน้องเมฆเนี่ยมาดูสัตว์ใน Home Zoo อีกรอบหนึ่งเพราะว่าได้ข่าวว่ามีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
และตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าหน้ากรงนี้เลยนะครับ
ครับ
อันนี้มีสัตว์หลายชนิดมาก
ครับ
ใช่ไหมครับน้องเมฆรู้จักตัวไหนบ้างเนี่ย
อืม
รู้จักตัวไหนบ้าง
ฟลามิงโก้
นะ
ไหนฟลามิงโก้ตัวไหน
อืม อ่า
อ่าฟลามิงโก้ตัวไหนอีก
อ่า
เป็ด
เป็ดไหนเป็ดไหนเป็ดอ่าเป็ดแล้วอะไรอีก
ห่าน
ไหนห่านชี้ถูก
สอง
ไหนห่าน
ตัว
อ่าแล้วตัวสีดำนี่อะไร
อ่าใช่
คอยาวนี่อะไร
ห่าน
ห่านเหรอนี่ไม่ใช่ห่านนะเนี่ยอันนี้เป็นสมาชิกใหม่ใช่ไหมครับ
อะไร
อ่าใช่ครับฮะนี่เพิ่งมาเมื่อปีเมื่อต้นปีนี้ฮะเลี้ยงตั้งแต่ลูกมัน
พี่กิตครับ อ่า โอ
เป็นลูกหงส์ดำนะ
้ หงส์ดำรู้จักหงส์ดำเปล่า
นะ
หงส์ดำแล้วตัวไหนอีกนี่นี่รู้จักเปล่า
รู้จัก คาปิบาร่า
ครับ
เคยเห็นไหม
เคย
หลายชนิดมากเลยนะครับ
ครับ
พี่กิตครับแล้วมันอยู่รวมกันได้ไหมครับ
ในคอกเนี่ยนะมีสัตว์หลายอย่างเนี่ยฮะการที่เราจะให้สัตว์แต่ละอย่างเนี่ยมาอยู่รวมกันเราจะต้องรู้นิสัยของแต่ละอย่างก่อน
อ่า
ว่า อุปนิสัยมันเป็นยังไงเป็นสัตว์ดุร้ายหรือเปล่า
ครับ อืม
ถ้าพวกสัตว์ดุร้ายเราก็จะไม่เอามารวม
อืม
แล้วอีกอีกประการหนึ่งเราต้องดูว่ามันกินอะไรคือในเนี้ยเกือบทุกชนิดจะกินอาหารเหมือนกันคือกินอาหารเม็ดกับกินผัก
อืม ครับ
กินพืช
ครับ
ซึ่งเมื่อเราให้อาหารที่จุดเดียวกันคือทุกทุกตัวก็มากินร่วมกันได้
ครับ อ๋อครับ
นะ
ก็คือทุกตัวกินอาหารด้วยกันเหมือนกันหมดเลย
อ่า ครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูโฟกัสตัวแรกก่อนดีกว่าน้องเมฆน่าจะยังไม่เคยเห็นใกล้ๆเลยใช่ไหมฮะ
อ่า อ้าว
เจ้าฟลามิงโก้
โอ้
เป็นไงชอบฟลามิงโก้ไหม
ชอบ
รู้จักอะไรเกี่ยวกับฟลามิงโก้บ้าง
ขายาว
ขายาวแล้วไงอีก
ขาสีชมพ
ขาสีชมพูแล้วไงอีก
ู คอยาว
คอยาว มีอะไรที่มันแปลกพิเศษบ้าง
ยืดขาเดียว
ยืนขาเดียวโอ้โหอันนี้เป็นลักษณะเด่นของฟลามิงโก้นะฮะเวลาอยู่กันเป็นฝูงเนี่ยก็จะเห็นบางตัวยืนสองขา
อืม ใช่ครับ ครับ
บางตัวยืนขาเดียว
อังกฤษครับแล้วทำไมถึงฟลามิงโก้ยืนขาเดียวครับ
อ่าฟลามิงโก้ที่มันยืนขาเดียวเพราะว่าเป็นท่านอนของมันคือถ้าเวลานอนถ้ามันจะหลับเนี่ยมันถึงจะยืนขาเดียวแต่ถ้ายืนพักผ่อนก็จะยืนสองขาแบบนี้ยืนเหมือนทั่วไป
ครับ อืม ครับ
นะแล้วเวลายืนขาเดียวจะหดคอด้วยเอาคอม้วนพับไว้ข้างหลัง
ครับมันจะเป็นท่าท่าพักผ่อนของเขา
เข้าใจยัง อืม
แล้วเขาบอกว่าการยืนขาเดียวครับมันจะทำให้ร่างกายเนี่ยใช้พลังงานน้อย
ครับ
แล้วก็มันเป็นลักษณะท่าที่แบบสมดุลที่สุดของเขาเขาจะรู้สึกสบายตัวมากคนยืนขาเดียวเมื่อยไหม
อืม ครับ
เมื่อยเนาะ แต่ฟลามิงโก้ยืนขาเดียวเนี่ยสบายกว่าการยืนสองขาอีกนะ นี่
พี่กิตครับผมเห็นเป็ดก็ยืนขาเดียวครับ
การยืนขาเดียวของเป็ดหรือห่านน่ะมันไม่ไม่เชิงเป็นการนอนไม่เหมือนฟลามิงโก้เป็นการยืนแบบเปลี่ยนอิริยาบถมากกว่า
อืม
เพราะว่าพวกเป็ดหรือห่านเวลานอนจะหมอบหมอบลงกับพื้นมากกว่า
อืม คือเป็นการยืนผ่อนคลายฮะผ่อนคลายเมื่อยอ่าเหมือนคนเมื่อยก็เปลี่ยนซ้ายเปลี่ยนขวาบ้างนะครับอ่า
อ่า อ่าผ่อนคลายฮะ ฮะ ฮะ คือคือไม่ได้จะหลับยาวถ้าหลับยาวจะหมอบนะ
ครับ อืมครับ
พี่กิตครับ แล้วไก่สองตัวนั้นชื่ออะไรครับ
สองตัวนี้เขาเรียกว่าไก่ต๊อกฮะแต่ว่าเป็นไก่ต๊อกคนละชนิด ตัวสีขาวนี่คือไก่ต๊อกชนิดธรรมดาซึ่งเลี้ยงกันทั่วไปแต่ตัวนี้พิเศษนิดนึงที่มันเป็นสีเผือกเป็นสีขาวนะฮะ
ครับ อืม
ส่วนตัวสีน้ำเงินนั่นเขาเรียกไก่ต๊อกแร้งแทนซาเนีย มาจากแอฟริกา
อืม
เดิมสองชนิดนี้ตอนที่ยังมีหลายตัวนะฮะมันจะแยกฝูงกันต่างคนต่างอยู่
ครับ
คือฝูงฝูงใครฝูงมันนะฮะแต่พอเมื่อตัวอื่นโดนงูกินไปจนหมด
อืม
เหลือแค่ คนละตัวอย่างละตัวสองตัวนี้ก็เลยมาเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนสนิทกัน
อ๋อ
ไปไหนไปด้วยกันนอนด้วยกันนะ
อ๋อ
ทั้งที่ร้องกันคนละอย่างพูดกันคนละภาษาแต่มันก็ <laughs> อยู่ด้วยกัน
ภาษากายครับภาษากายภาษากายละอ่า
จนเป็นเพื่อนกันครับ
อ่าเพราะปกติพวกนี้เวลาพวกไก่เนี่ยมันจะแบบฝูงให้ฝูงมันอยู่แล้ว
ใช่ฮะฮะ
นะฮะแต่ตอนนี้เหลือสองตัวแล้วก็เลยเข้าฝูงมัน
ฮะ ฮะก็เลยเป็นเพื่อนกัน
นะฮะ
<laughs> เป็นเพื่อนรักกัน
ครับ
พี่กิตครับ แล้วหนูยักษ์ทะเลาะกับสัตว์อื่นๆไหมครับ
คาปิบาร่าเป็นสัตว์ที่นิสัย เป็นมิตรมากกับสัตว์อื่นเกือบทุกชนิด
ครับ
ยกเว้นกับพวกเดียวกันนะคือกับสัตว์อื่นนี่อะไรก็ได้มันไม่ยุ่งเลยนิสัยดีมากนะ
อ๋อครับ อืม
บางทีมาใกล้ๆเป็ดมายืนบนหลังหรือมาจิกมาไซ้ขนมันมันก็ไม่ทำอะไรมันก็ยอมรับได้
ครับ
แต่ว่าถ้ากับพวกเดียวกันคนละฝูงมานี่กัดกันเอาเป็นเอาตายเลยนะแปลกแปลกมาก
อ๋อ ครับ
นะ
ห่วงที่อยู่อาศัย
ใช่ฮะ
ก็คือกลัวตัวอื่นมาแย่งอืมแต่เป็นมิตรกับ
นะ ใช่ใช่ฮะ กับทุก
เพื่อนๆ
นะทุกอย่าง
เป็นมิตรกับทุกอย่างยกเว้น พวกเดียวกันอืมเท่เท่
พวก
พี่กิตครับ แล้วผมลองไปเล่นกับสัตว์ได้ไหมครับ
อ่า ได้เดี๋ยวพาลงไปเลยเอาไหม
อ่ะ
ไป
อ่า
เอาอ้วนมาเร็วอ่า
อันนี้
เร็ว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 
อันนี้คือเรากำลังเรากำลังจะให้อาหารใช่ไหมฮะ
อืมเอาอ้วนมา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 อ่าถือ
อ่า อ่าเมฆ
อ่าอ้วน
เมฆแล้ว
เอาถือเลยเนี่ยถือเลยอ้าว
เฮ้ย <laughs> นี่คืออะไรทำไมหน้าตาเกรงเนี่ย ชักนี่เล่นชักเกยอร์อยู่นะฮะเราจะมาแข่งกันนะเราจะมาดูกันนะครับว่าการชักเกยอร์ระหว่างน้องเมฆและเจ้าคาปิบาร่าใครจะชนะ อืมอืมอืมสู้ไหวไหม
ไหน
อ่าแล้วตัวนี้มาดูตัวนี้ต่อมาเมฆมานี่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 
อ้าวอ้าว
นี่
จีจีจีจ้ารู้จักยัง
รู้จัก
ชื่อน้องจีจ้าน้องจีจ้านี่เป็นฟลามิงโก้ที่
อ่า อยากอยาก อยากกอดไหม
นะ
อ่ามางั้นเดี๋ยวมาตัวนี้ให้
อ้าว นะ นะ
อ่าอ่าไปกินก่อนลูก
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสอนวิธีให้นะอ้าว
อ่า
เอามือออกโอบไว้นะ อืมอ่ะ
นะ
อ่ะย่อตัวลงก่อน
นั่งก่อนนั่งก่อนย่อย่อย่อเออ
อ่าอ่า อ่ะโอบไว้อ่ะ
โอบไว้
อ่าโอบ
โอบตบตัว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 
ตบ ตัวอืม อ่ะจ้าอืม
เป็นไงเก่งนะเราเก่งเก่ง
นิ่มไหม
อืม
อืมนิ่มไหม
อืมจีจ้าเนี่ยเป็นตัวที่เชื่องที่สุดในนี้เลยนะฮะของฟลามิงโก
มา ใช่ฮะ ใช่ครับนะ
อันนี้คือเลี้ยงตั้งแต่เด็กเลยฮะ
ใช่ฮะเลี้ยงตั้งแต่ตั้งแต่มันเกิดแล้วก็ป้อนน้ำป้อนอาหารมาตั้งแต่เล็กนะฮะ
อ๋อ
คือมันก็นึกว่าเป็นพ่อแม่
อืม ก็เลยเชื่องอย่างนี้เลยเพราะปกติไม่มีทางเข้าไปหาใกล้ฟลามิงโกตื่นได้เลยไม่มีทางเลย
ครับ ใช่ฮะคือพวกนี้ก็เชื่องแต่ว่ามันมันมันก็รักษาระยะคือมันไม่ไม่ไม่ใช่แบบที่จะให้มาจับต้องนะฮะ
ครับ อืม อืม
แต่มันก็ไม่กลัวคน
ครับเป็นไงน้องเมฆน่ารักไหมสัตว์ในกรงนี้
น่ารักครับน่ารัก
แล้วเมื่อกี้เราก็ได้เห็นสัตว์เผือกไปแล้วหนึ่งตัวด้วยเดี๋ยวตอนหน้าครับน้องๆหมออ้อยพี่กิตและน้องเมฆเนี่ยจะพาไปพบสัตว์เผือกที่อยู่ใน Home Zoo
ครับ
รับรองน้องๆจะต้องตื่นเต้นแน่นอนติดตามชมได้นะครับวันนี้รายการ
ครับ
Animal Speak หมดเวลาลงแล้วพวกเราสามคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
เพราะสัตว์พูดไม่ได้
ถึงต้องมี Animal Speak
Animal Speak เราจะพามาดูอะไรครับน้องเมฆ
สัตว์ตระกูลเผือกครับ